ทุกวันก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับเช้าตื่นขึ้นมาก็ยังคิดว่าแข็งแรงกำลังเตรียมงานที่จะทำต่อไปนะครับว่าจะทำอะไรยังไงแต่เช้าวันนั้นรู้สึกเสียดท้องครับแล้วก็รู้สึกปวดท้องเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังทำงานต่อได้ หลังจากนั้นเนี่ยสักพักเดียวนะครับก็เริ่มปวดฮะแรงขึ้นแรงขึ้นติดต่อคุณหมอครับรีบมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลพอมาถึงนะครับที่โรงพยาบาลเนี่ยเดินไม่ได้นั่งไม่ได้นอนก็ไม่ได้ทำท่าไหนก็ไม่ได้มันปวดไปหมดเลยนะครับหมอและพยาบาลถามว่าถ้าศูนย์คือไม่ปวดสิบคือปวดทนไม่ได้ให้คะแนนเท่าไหร่ครับผมบอกให้แปดครับเพราะมันคือแปดนะครับมันปวดไปหมดเลยครับหมอสั่งวินิจฉัยด่วนครับทั้งเอ็กซเรย์ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในวันแรกก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็เลยพบสาเหตุว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเกิดลำไส้อุดตันนะครับก็เลย ทั้ง ซี ที สแกนทั้งเอ็กซเรย์ทั้งตรวจหมดทุกอย่างจึงค้นพบว่าผมเป็นโรคลำไส้อุดตันขึ้นมาอย่างกระทันหันนะครับมีทางเลือกในการรักษาคือผ่าตัดทันทีหรือ ใช้ท่อนะครับสอดเข้าไป ดึงเอาสิ่งที่อุดตันแล้วก็น้ำที่ค้างๆอยู่ในช่องท้องออกเพื่อให้ตัวเองนั้นเนี่ยสบายขึ้นและโชคดีนะครับอาจจะไม่ต้องผ่าตัดเพราะว่ามันอาจจะผ่านไปได้ในช่วงนั้นมันก็จะหายไปด้วยนะครับ ปรากฏว่าผมไม่ได้อยู่ในเคสโชคดีนะครับเป็นเคสโชคไม่ดีครับคือไม่ดีขึ้นครับในที่สุดผมก็ต้องถูกเข้าห้องผ่าตัดนะครับเมื่อผ่าตัดรักษาดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งหมดผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเจ็ดวันขอบคุณโรงพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องขอบคุณ เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆที่มาเยี่ยมกันอย่างไม่ขาดสายนะครับวันนี้ผมหายเป็นปกตินะครับด้วยการดูแลอย่างดีแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับหลายคนก็มักจะถามผมว่าแล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่ายก็คือ หกแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ หกแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ หกแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ครับ ดังนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าการรักษาพยาบาลที่ดีเนี่ยก็มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงตามมาด้วยนะครับ แต่ผมก็ ดีอย่างหนึ่งคือผมเชื่อในเรื่องของการประกันสุขภาพผมซื้อประกันสุขภาพปลดล็อกผมซื้อเหมาจ่ายปลดล็อกนั่นนะครับแล้วก็มีค่าห้องเดิมมีอะไรต่อมีอะไรรวมๆกันแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเองนะครับแต่ก็ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ผมถามคุณหมอว่ามันเกิดจากอะไรคุณหมอบอกว่ามันเป็นเรื่องของดวงดีกว่าครับมา มัน มันอาจจะเกิดขึ้นมาอีกก็ได้ถ้าเกิดขึ้นมาก็แบบนี้ครับใส่ทิ้วผ่าตัดหรือยังไงก็ตามก็แล้วแต่ดวงนะครับถ้ามันเกิดขึ้นมาก็ต้องรักษาครับดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าการซื้อกรมธรรม์นะฮะที่ควบในเรื่องของประกันสุขภาพปลดล็อกแบบเหมาจ่ายอัลตร้าสามล้านเนี่ยเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานของพวกเราทุกคนนะครับที่จะต้องมีเอาไว้นะครับ
ครับครับ